เอาเอาเอา เอาให้เต็มที่อ่านนี่นะคะ น้องจักรีนะคะ เอาดู เอาให้ดูความน่ารักนะคะ ความน่าโอ้ เดี๋ยวก็หงายท้อง เอา ถ้าหงายท้องจะทำไง ข้างหลังคือพายทองคำนะคะ นะคะ ลุงทองคำก็ยืนยืนปวดหัวกับเด็กน้อย ลุงบอกว่าเด็กน้อยดื้อโพด ลุงบอก เด็กน้อยดื้อโพด เด็กน้อยดื้อไหม อ่ะ สงบนิ่ง หนึ่งนาที นี่แน่ลูกกระสุนมาเลย พรุ่งนี้ครบเจ็ดขวบแล้วยังซนเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารักค่ะ